ดเนี่ย แปดแปดมันเลยเรียกแปดสองโตนางอยู่โอ้ยครับอยู่เรียกผู้เดียวไหม
แปด
นี่จะมู่ไปยุหันพระผู้ให้แปดแปด มันออกมาข้ามจะออกแปดแปด
แปดแปดค่ะ
มากหลาย
เอฟ ซี อันนี้เป็นเลขล่างบ่เจ๊
จ้าเรียกลาง
เลขล่างบ่ได้กลับค่ะจ้า
เรียกบน
บ่ต้องกลับ
สี่หาหาสี่ มากหลายอยู่นี่
บ่ต้องกลับเนาะแปดแปด
ว่าได้กลับตับแตกว่าได้กลับ
บ่เปลืองเงินเนาะ
<laughs> อันนี้แปดแปดจะไปเอาอยู่
ฮะ
แปดงวดนี้บ่
จ้าแปดแปด
แปดสองนำแน่ แปดสองเที่ย
แปดสองละกันบอสสันนั่ง
กันไว้บ่เจ๊
เออกันตัว
เห็นเลขแปดสองโตดิ
มันก็ต้องกันอยู่บ่เจ๊ให้จังได
นั่นแล้ว
เพิ่นจะให้หันไปผู้ดังที่ผู้เดียว
เพิ่นให้กันบ่คือว่าเอาแปดแปดตรงๆเลยกันไว้นำดีบ่
แปดแปดตัวเดียว เฮาเรามักใจเฮามักแปดแปด
โอ้
แปดสองอะไรแต่ว่าเฮาจะเอาแปดแปดใจเฮาเห็นกับตา
อ๋อหมายความว่าคันไผอยากกันก็คือกันได้
เฮามัก เฮาสิหยอดไปอยู่แต่ว่าเฮาจะเอาแปดแปด
อืม
สิทุ่ม พันคุณพันคนละแปดแปดตัวเดียว
ฮะ
อืมบ่
ไม่ได้กลับแม่
ตัวนี้สิทุ่มเลยบ่
ต้องกลับ
จ้า มันเข่าเลยจังวะ ไปนางอยู่โอ้ยเพิ่นให้จะพูดให้ได้แม่ยายแม่ยาให้ลูกได้สิ
เอา ฟ้อนจักบาทเลยนะ
ค่ะ
แม่ยาได้บอกเพิ่นแม่ยาได้ให้แปดแปด
ย่าปูมาไปนี่
ฮะ
สิแม่ยาให้สิ
โอ้ยปูมาอีหลีหั่นนี่
แม่ยาให้ฟอดเขาไปฟอดให้เพิ่นแม่เขาไปอยู่ผู้เดียวนั่งเขาไฟไป
ปูมาแล้วเออปูตัวใดสิออกเนาะ
ปูเด้อ
โอ้ปูมา
แปดแปดนะลูกเอ้ยเลขล่าง
เจ๋งบ่ปู
เจ๋งเจ๋งเนี่ยปูให้แปดแปด
สามตัว
ปูมาเจ๋งๆ
เลขล่าง
ดิปู
พี่น้อง
สามโต
แปดแปด
ศูนย์แปดแปดเนี่ย
โอ
เพิ่นให้มันเลข้ศูนย์น่ะแปดแปด เป็นยุทธูปอยู่หัน
ค่ะ
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งว่าซั่น
เจ๋งเลย
แต่ว่า
ปู
พี่น้อง
ถือคนนี้
มาตำตึงเลย
ฮะ
แต่ว่าถือคนนี้ปู
ไหน
ฮะ
จะไหน
ขอยบ่มาหาปูแต่บ่ทยา
ฮะ บ่ต้องมาหาปู
เออขอยจะบ่มาเลยแต่บ่ถือคนนี้แล้วบ่ปูให้เจ๋งเจ๋ง
บอก
เออ
ให้เจ๋งๆแล้ว
บัดนี้จ้าให้เจ๋งๆสิได้มาฟอดไหมบัดนี้เนี่ยเนี่ยปูให้
แต่ว่าถือสามตัวนี้บ่ต้องมา
จ้าศูนย์แปดแปดเนี่ย สองพันคูณสองพันโหลดก็เร็วเจ๋งที่
เอาเท่าไหร่ก็เจ๊
สองพันคูณสองพันโหลด ศูนย์แปดแปดนี่นั่ง
สามตัวนี้
จ้า
ทางนี้นะเจ๊
สามตัวเลยละศูนย์แปดแปดกับเลขล่างกับแปดแปดเอาให้แน่ลงเราลงมาแปดแปดสองโตนั่น
โอเค
เห็นแดงยิ่งครึ่งเสีย
ศูนย์แปดแปดแล้วก็แปดแปดค่ะ
เสียไปนั่งอยู่ผู้เดียว
เอฟ ซี
ศูนย์แปดแปด
เพิ่นบอกว่าให้เอาโลดตัวนี้สันบอก
จ้า ให้เอาโลด
ถ้าว่าถือก็ต้องมาเลย
บ่ต้องมา
บอก
ไปนั่งอยู่หัน
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อค่ะ
นั่งเงาเงาไปนั่งอยู่ผู้เดียวไปวายอยู่ผู้เดียว
คนละซูนบอก
เพิ่นเลยฟื้นขึ้นมานั่งดีใจเพิ่นเลยบอกแปดแปด
บอกเป็นโตเลยว่าเจ๊
เดี๋ยวว่าเพิ่นบอกสี่หานั่นอยู่บ่ครับเพิ่นบอกสี่หานั่นบ่
จ้า ฮะ สี่ห้าห้าสี่เลขบนนะ ศูนย์แปดแปดเอาอีกเนี่ย ศูนย์แปดแปดเนี่ยปูนี่ให้คอย
ให้
ได้เลขคอยอ่ะนะอืม
อ่างวดนี้นี่เจมีตัวเลขก็คือศูนย์แปดแปดอ่ะที่ว่าสี่หานี่ก็เอา
อืม สี่หาเอายาทิมเด้อเอาคือเก่า
เอาคือเก่า สี่หานี่เป็นเลข ฝันบอก
ฝันมันจะออกมามันจะออกขวดนี้มันจะออกขวดนี้แปดแปดที่ล่างเลขล่างเขาว่า
เอาย้ำความฝันสี่หาไม่ว่าจะได้ก็
สี่หา เลข แม่เจเฮ็ดเองที่ได้นั่นนี่เนาะมันออกไปแล้ว ห้าหกก็ยังอีกขวดยังสี่ห้า ห้าสี่มันออกเนี่ย
หมายความว่า เป็นเลขของเจ้
จ้า
เลขเก่ง
เก่งเอาเฮ็ดเอา
แต่ว่าศูนย์แปดแปดนี่ปูให้
ปูให้มาหันปูนี่
ปู่หนองหานบ่ให้
จ้า ปูหนองหานให้
ให้สามตัวเลยเนาะ
ให้สามตัวก็ปึกใส่เจตัง
ว้าย
มาจะกวนตะไก่
ปึก
ปูให้เขาเบาศูนย์แปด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 น่ะแปดแปดนั่นปูให้อ่ะ
เนาะก็อยากจะปูเตะปาก
เจเรามากหลายแปดแปดแดงครึ่งด้วย
ฮะ
แดงครึ่งครึ่งอยู่แปดแปดตัวยังไงไหมเอาคักๆได้ปูแปดแปดมีแปดแปดมันหลดเบิ้ลตัวรังค่านี่ไหม
เอาคักๆพี่น้องเอาคัก
ละ
โตดีป่ะครับเจ
ไม่ว่าแค่เจนะจ้านี่ละเออนี่ละเด็กนี่นี่เด็กเจนี่ละเนี่ยว่าดังหัวดิปู เจเสร็จเตะปากเจเลย
โอ้
ไอ้ผัวมาเตะปากเมียโลด
หัวเตะปากเมีย
ผัวจ๋า
คนใดคนใด คนใด
น้อยละ
คนน้อย
อันนี้ยิ้มไปก่อน
จ้า จ้า
หาลูกต่ำๆ
ๆเอาลงนิดนึงเจ
เอาลงต่ำๆเนี่ยเจ้บ่เห็นหน้าลงอีกแน่
เจ
เออ
เอฟ
เจ้ามาหลายคนงาม
เดี๋ยวนิ่งๆเจ
เจงาม เจเป็นคนดังตัว
แล้วนะคะถ้าไม่ถูก
แต่ก่อนเจมานี่กระดังนั่นล่ะหัวเดี๋ยวสามตัวนี่ล่ะลูก ดัง
ถ้าไม่ถูก
เตะปากเกนี่ล่ะเตะปากเกไอ้ผัวก็เตะปากเก
แล้วยานว่าเจตังฝึกอยู่เตะเตะเตะปากเจตัง
นั่นล่ะเจตังฝึก
เนี่ยเจตัง
ศูนย์แปดแปดแล้วก็แปดแปดแล้วก็สี่
มาจากกวนไก่มาเอาในลาเดี๋ยวตัวนี้เจตัง
ฝันเนาะ
สี่ห้าเจวอ
ของเจ๊บอ
หลายลำบากหลาย
หาน
เนี่ย
เจวอ
พอมึงเอาเด้อ
หานมาแล้ว
แปดแปดพอมึงน่ะ
พอมึง
แปดแปดแล้วเท่า
แปดแปด
แปดแปดเด้อเท่า
จังได
อืม
ได้มาตัวใจ
ใส่มาเข้าไปจุดโทษว่าอย่าปูมันหัน นี่
ยังกับมันนี่ พี่น้อง
มาแล้ว
ปู
มาแล้ว
ปูมาแล้ว
ปูมาแล้ว
เอาละ
ปูมาแล้ว
ระบุมระบำแล้ว
นั่น
ไม่
หยุดก่อน
เดี๋ยวหันมาทางนี้แม่
นั่น
หันมาทางนี้หันมาทางนี้หลาย
ปูมาปูมา
ตีลังกาเลย
ปูมาแล้ว
ตีบอลมทั้งแผงอ่ะ
จ้า
ถามเพิ่นดูโพด
ปูสู้พี่น้อง
กูมาสู้แล้ว
เจ๊ชื่อตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองพันคูณสองพันโลด
สองพัน
แปดแปดไม่ได้กลับหน้ากลับหลังหรอกเขา
ไม่ให้กลับบ่ครับ
บ่ไม่ให้กลับ ได้เอาโลด
มา
ไม่ได้เบิดเงินหลาย
ปูมาสู้นไปเนาะ
ปูมาสู้แล้วปูมาสู้แล้วขึ้นหลายซะหลาย
มาอีหลีบัดนี้
ปูมาสู้แล้วจะปูนะ
นั่นนั่น
เอ้า
ในฟ้อนนี่แม่นโดดเด้นี่
เขาแล้วเขาแล้ว
เขาแท้บ่ปู
ออกอีหลีบ่ปู
อีหลีอีหลีศูนย์แปดแปด โอ้แล้วมีแห้งหลายฟอนไหมลูก
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
มาเองนี่ดิ
ปูมาแห้งแฮะ
มาแห้งไม่แห้งหมดศูนย์มาหลายวัน
มาแห้ง
ศูนย์ให้ย่ายนะบอกบอกมามันบอกเข่าไหมแล้วศูนย์ให้เราได้เลยกล้าเข่ามาก่อน
โอ้ยจะศูนย์ให้เจ๊ตังเด้อมันเด้อ
จ้า มาสุบอกเข่ามาก่อนและเข่ามาก่อน
เอออดบ่ไหว
เลขเข้าดัง
จ้า
ใครสมาสู่ห้องได้อยู่นี่กูต่อชนะมูเอาลูกศูนย์แปดแปดนี่ละลูก
เอาเท่าไหร่เจ๊
สองพันคูณสองพันโลลูก
ขอเรียกลุงเจ๊
จ้า
เอาว่างไว้ก่อนเจ๊
แกน
คือไม่แห้งแต่ฟอนลูก
ฟ้อนอีกแค่ฟ้อนอีกแค่ไหมฟ้อนอีก
ฟอน
เอาป้อนเจ๊ป้อน
ปูบอกว่างวดนี้ได้ฟ้อนแท้
จ้าฟอนแท้ถือคนนี้มาเรียกหัวหมูปูนี่เด้อ
ตัวได้เจ๊ตัวได้ปูตัวได้
แปดแปดเนี่ย
ฮะ
ปูเพิ่นอยาก
เพิ่นอยากมามาบ่ได้ดิต้องพากันมาทุกคน
โอ้ถ้าแกนว่าถ้าแม่
จ้า
ออกสามตัวนี้
จ้าศูนย์แปดแปด
เลี้ยงหัวหมูบ่เจ๊
จ้าหัวหมูไม่เพิ่น
ฟังเด้อ เอฟ ซี นะคะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปขอโชคประมาณ
จ้า
อย่าลืมเนาะ
ต้องลืม
ศูนย์แปดแปดนะคะ
มาโลด
ศูนย์แปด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 นี่ต้องกลับป่ะครับ
บ่บ่กลับ
ไม่ต้องกลับ
บ่กลับแต่เขา
เอาเท่าใดดี
สองพันคูณสองพันพอโลดรอดิเห็นว่า
ปูเป็นปูก็ยังรออยู่เว้ยยังว่ารอ
สอง
สอง
ศูนย์แปดแปดกับแปดแปดนะครับสองพันคูณสองพันนะครับ
เอาจะได้แล้วไปล่ะดี
มางำ
เสียง
หันทางเวลา
ปูมาปูมา
ตีลังกาเลย
ปูมาแล้ว
ตีบอลมทั้งแผงอ่ะ
จ้า
ถามคนดูโพด
ปูสู้พี่น้อง
กูมาสู้แล้ว
เจ๊ซื้อตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองพันคูณสองพันโลด
สองพัน
แปดแปดไม่ได้กลับหน้ากลับหลังหรอกเขา
ไม่ให้กลับบ่ครับ
บ่ไม่ให้กลับได้เอาโลด
มา
ไม่ได้เบิดเงินหลาย
ปูมาสู้นไปเนาะ
ปูมาสู้แล้วปูมาสู้แล้วขึ้นหลายซะขึ้นหลายซะ
มาอีหลีบัดนี้
ปูมาสู้แล้วจะปูหนัง
นั่นนั่น
เอ้า
ในฟ้อนนี่แม่นเด้อนี่
เขาแล้วเขาแล้ว
เอาแท้บ่ปู
ออกอีหลีบ่ปู
เด้อ
อีหลีอีหลีศูนย์แปดแปดโอ้แล้วมีแห้งหลายฟอนไหมลูก
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
มาเองนี่ดิ
ปูมาแห้งแฮะ
มาแห้งไม่แห้งหมดศูนย์มาหลายวัน
มาแห้ง
ศูนย์ให้ย่ายนะบอกบอกมามันบอกเข่าไหมแล้วศูนย์ให้เราได้เลยกล้าเข่ามาก่อน
โอ้ยจะศูนย์ให้เจ๊ตังเด้อมันเด้อ
จ้า มาสุบอกเข่ามาก่อนและเข่ามาก่อน
เอออดบ่ไหว
เลขเข้าดัง
จ้า
ใครสมาสู่ห้องได้อยู่นี่กูต่อชนะมู